สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับดิฉันพลอยพลอยพัชชานะคะ วันนี้เข้ามาแบบแซ่บเวอร์อีกแล้วตามสไตล์ของดิฉันนั่นเองนะ แล้วก็ที่เห็นทรงผมแบบนี้นะคะ ปิดหน้าปิดตามาข้างนึงเนี่ยไม่ใช่ว่าเทรนด์แต่อย่างไร แต่ว่าจงใจที่จะทำมาเพราะว่าต้องการปิดหนังหน้าหนึ่งข้างที่แบบว่า no make up ยังไม่ได้ make up มาเลยนะคะ แต่ข้างนี้เห็นไหมคะว่าแต่งตาบล็อกแน่นคิ้วเป๊ะ จมูกไร้เก็บปีกจมูกหน้าปัดส้ม แก้มส้ม ไร้ shading หน้ามาเรียบร้อย ลงลิปทาเรียบร้อย แต่ข้างนี้ยังไม่มีอะไร no contact lens นะจ๊ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูละกันนะ เดี๋ยวนิดนึงก่อนที่จะเปิดให้ดูวันนี้นะคะ หลายคนขอกันเข้ามาเลย แล้วก็คิดว่าคงจะมีแบบหลายๆท่าน คุณผู้ชมหลายๆท่านที่แบบอยากจะรอดูคลิปสอนแต่งหน้าแต่งตาแบบให้เป็นลุคสาวมั่นโฉบเฉี่ยวทำยังไงให้แบบว่าเอออยากจะแต่งปากแดงๆอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่รู้จะแต่งตายังไง จะแต่งอะไรยังไง หรือว่าไปเที่ยวกลางคืนแต่งแบบไหน เข้ามาดูคลิปนี้นะจ๊ะ พลอยพัชชามาจัดให้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยดีกว่ากับตาซีดๆของดิฉันนะคะชึบ เดี๋ยวมาเตรียมพบกับการแต่งหน้าเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพลอยจะมาสอนขั้นตอนแรกเลยละกัน เริ่มจากคิ้วก่อน สีอายแชโดว์เขียนคิ้วเป็นอย่างนี้นะคะ แปรงจำได้ไหมที่พลอยเคยรีวิวไปสอนเขียนคิ้วนะคะ เริ่มจากใต้ท้องคิ้วก่อน พลอยจะไม่ทำแบบให้ดูแบบละเอียดมากเป๊ะๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเวลาไม่ทันนะ อาจจะมีการพอดหยุดบ้าง ให้เขียนคิ้วให้ได้ทรงอย่างนี้นะคะ โดยใช้แปรงกับอายแชโดว์ในลักษณะนี้ วาดมาเลยค่ะ จากใต้ท้องคิ้วนะ แล้วก็หางคิ้วอย่างนี้ พลอยเป็นคนที่คิ้วบางใช่ไหมคะ แล้วก็คิ้วสั้นด้วย เพราะฉะนั้นจะต้องต่อหางคิ้วให้ออกมายาวนิดนึง แต่ก็อย่าให้เกินหางตาไปเยอะนะคะ โอเคค่ะ แล้วนี่ก็คิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาลงเป็นมัสคาร่าที่เป็นสีอย่างนี้ พลอยใช้ของ Dolly Wink นะคะ เพื่อปัดให้สีมันมันสว่างสว่างนิดนึงนะคะ ให้เหมือนกับข้างนี้นะ ให้สีค่อนข้างออกโทนสว่างนะ อันนี้พลอยรีบๆ มันก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะ รีบทำให้ดู ปัด อันนี้ปัดมาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะ ก็ปัดปัดแบบผิวมือที่สุด ต่อไปก็จะเป็นวิธีของการแต่งตาบล็อกอย่างนี้นะคะ ว่าแต่งยังไงอะไรยังไงให้ได้อย่างนี้นะคะ โอเค แล้วก็สำหรับดวงตาเรามาเริ่มกันอย่างนี้เลย จากสีขาวนะคะ เป็นการรองพื้นเปลือกตาก่อน ลงไปเลยนะคะ ลงไปให้ทั่วนะ และหลังจากที่เรารองพื้นเปลือกตาสีขาวไปแล้วนะ ให้เพื่อนๆใช้สีนี้นะคะ ที่พลอยเคยแนะนำไปเมื่อก่อน เป็นสีพื้นฐานเลยที่ใช้คือทำบล็อก ทำเบ้าตานะคะ ทำอย่างนี้ ในลักษณะที่เคยสอน แต่ทา ทาให้เต็มดวงตาอย่างนี้ไปเลย ให้ฟุ้งไปเลยนะคะ ทำอย่างนี้ไปจนกว่าจะเข้ม ทั้ง เอ่อ บนหนังตาอย่างนี้ แล้วก็ใต้ฐานตาอย่างนี้ด้วย ทำไปจนกว่าจะเข้มนะคะ และหลังจากที่เราลงสีเมื่อกี้ไปนะคะ เราก็มาตามด้วยสีน้ำตาล สีอ่อน น้ำตาลอ่อนนะคะ ไม่ต้องน้ำตาลเข้มมาก ลักษณะเดียวกันค่ะ คือทาทับสีเมื่อกี้ไป ทั้งเบ้าตาเหมือนกันนะ แล้วก็ใต้ตาล่าง เมื่อกี้ที่ทาออกมาก็เป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าให้มาทาสีนี้ทับแบบเดียวกันนะคะ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามด้วยสีนี้นะคะ คือสีที่พลอยใช้เขียนคิ้วนั่นเอง เป็นสีน้ำตาลเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันจะเป็นน้ำตาลที่เข้มขึ้นมาจากน้ำตาลเมื่อกี้อีกหนึ่งระดับ เราทาในลักษณะเดียวกัน ทั้งเบ้าตาบนและใต้ขอบตาล่าง ทาให้ฟุ้งนะคะ ทาไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าไม่อยากให้เกินห้านาทีนะคะ